คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนบ้านเลื่อม ยินดีต้อนรับ ดร.อรอุมา แก้วพล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเลื่อม ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้อำนวยการโรงเรียน ดร.อรอุมา แก้วพล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2525 ประวัติการศึกษา พ.ศ. 2548 สำเร็จการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชา วิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี พ.ศ. 2558 สำเร็จการศึกษาปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี พ.ศ. 2563 สำเร็จการศึกษาปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ประวัติการบริหารสถานศึกษา 28 สิงหาคม พ.ศ. 2558 ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนกลางน้อยเหล่ามะแงว อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 28 สิงหาคม พ.ศ. 2560 ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกสีแก้ว อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 24 พฤศจิกายน พ.ศ. 2562 ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนคำบงเจริญสุข สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 รางวัลความสำเร็จด้านการบริหารสถานศึกษา รางวัลทรงคุณค่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบกอวอร์ด รางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลเสมา สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2562 รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4